สวัสดีค่ะ เรามาต่อกันในเรื่องโคเชนนะคะ การถอดบทเรียนจากคริสตจักรยุคแรกมาปรับใช้ในยุคปัจจุบัน เป็นการสร้างโกเชนทางสังคมและจิตวิญญาณที่ยั่งยืนที่สุด เพราะเน้นที่ความสัมพันธ์มากกว่าสิ่งปลูกสร้างค่ะ และนี่ก็คือร่างแนวทาง ห้า เสาหลัก เพื่อสร้างชุมชนที่เข้มแข็งพร้อมรับวิกฤตนะคะ โครงสร้างชุมชนโกเชนสมัยใหม่ Modern Goshen Community หนึ่ง ระบบคลังส่วนกลาง ในพระธรรมกิจการบทที่ สี่ ข้อ สามสิบสองถึงสามสิบห้า คริสเตียนยุคแรกไม่มีใครอ้างว่าทรัพย์สินของตนเป็นของตนเอง คนทั้งหลายที่เชื่อนั้นเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน และไม่มีใครอ้างว่าสิ่งของที่ตนมีอยู่นั้นเป็นของตนเอง แต่ทั้งหมดเป็นของส่วนกลาง และด้วยฤทธานุภาพอันยิ่งใหญ่ บรรดาอัครทูตก็เป็นพยานถึงการคืนพระชนของพระเยซู องค์พระผู้เป็นเจ้า และพระคุณอันยิ่งใหญ่อยู่กับพวกเขาทุกคน เพราะว่าในพวกเขาไม่มีใครขัดสน ใครมีไร่นาบ้านเรือนก็ขายเสีย และนำเงินค่าของที่ขายได้นั้นมาวางไว้ที่เท้าของบรรดาอัครทูต พวกอัครทูตจึงแจกจ่ายให้ทุกคนตามความจำเป็น หากเรามาวางแนวทางในปัจจุบัน เราจัดตั้งกองทุนฉุกเฉินคริสตจักร หรือคลังอาหารยาสำหรับสมาชิกที่เดือดร้อนฉับพลัน อันนี้ก็น่าสนใจนะคะ ส่วนการปฏิบัติ สมาชิกที่พอมีเหลือแบ่งปันส่วนหนึ่งเข้ากองกลาง ไม่ใช่เพื่อสะสมให้รวย แต่เพื่อความเท่าเทียมในยามวิกฤตค่ะ ในสองโครินธ์บทที่ แปด ข้อ สิบสี่ คือที่พวกท่านมีอยู่อย่างเหลือล้นในเวลานี้ ก็เพื่อช่วยเขาทั้งหลายที่ขัดสน และในยามที่พวกเขามีอย่างเหลือล้น เขาก็จะได้ช่วยพวกท่านเมื่อขัดสน ซึ่งจะทำให้มีความเสมอภาคกัน สอง เครือข่ายบ้าน คริสตจักรแรกไม่ได้มีอาคารใหญ่ แต่กระจายตัวอยู่ตามบ้าน ในกิจการบทที่ สอง ข้อ สี่สิบหก ทุกๆวันพวกเขาอุทิศตัวอยู่ด้วยกันในพระวิหาร และหักขนมตามบ้านของพวกเขา รับประทานอาหารร่วมกันด้วยความชื่นชมยินดีและจริงใจ แนวทางปัจจุบัน สร้างกลุ่มเซลล์หรือกลุ่มย่อยตามพื้นที่ เป็นคริสตจักรในบ้านที่สอดคล้องกับการสร้างสาวกตามมหาบัญชาของพระเยซู ส่วนในเรื่องการปฏิบัติ ให้แต่ละกลุ่มรู้จักศักยภาพของกันและกัน เช่น บ้านไหนมีบ่อน้ำบาดาล บ้านไหนมีแผงโซลาร์เซลล์ หรือบ้านไหนมีพื้นที่ปลูกผัก เพื่อเป็นจุดพักพิงย่อยเมื่อเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันค่ะ สาม การทำทะเบียนทักษะ ในสมัยพระคัมภีร์ทุกคนมีอาชีพที่เอื้อต่อชุมชน เปาโลเย็บเต็นท์ ลูกาเป็นหมอ เปโตรเป็นชาวประมง แนวทางปัจจุบัน เราต้องทำฐานข้อมูลทักษะของสมาชิกในชุมชน เพื่อแยกแยะงานที่แต่ละคนต้องดูแลและรับผิดชอบ ในการปฏิบัติ เช่น ใครเป็นหมอหรือพยาบาล ใครซ่อมไฟได้ ใครเก่งเกษตร ใครทำอาหารเก่ง เมื่อวิกฤตมาถึง ชุมชนจะไม่เคว้งคว้าง เพราะเรารู้ว่าใครช่วยอะไรได้บ้าง เรื่องนี้สำคัญจริง ๆ ค่ะ พระเจ้าประทานของประทานให้แต่ละคนแตกต่างกัน ก็ต้องนำมาเป็นประโยชน์ร่วมกัน ใน หนึ่ง โครินธ์บทที่ สิบสอง ข้อ เจ็ด การสำแดงของพระวิญญาณนั้นมีแก่ทุกคนเพื่อประโยชน์ร่วมกัน สี่ เศรษฐกิจหมุนเวียนในพี่น้อง ส่งเสริมให้สนับสนุนธุรกิจของพี่น้องในความเชื่อก่อนเป็นอันดับแรก ในกาลาเทียบทที่ หก ข้อ สิบ เหตุฉะนั้นเมื่อเรามีโอกาสให้เราทำดีต่อคนทั้งปวง และเฉพาะอย่างยิ่งต่อครอบครัวที่มีความเชื่อ แนวทางปัจจุบัน สร้างตลาดนัดหรือกลุ่มซื้อขายภายใน ส่วนในการปฏิบัติ ช่วยเหลืออาชีพของกันและกัน เพื่อให้พี่น้องมีรายได้ที่มั่นคงก่อนที่วิกฤตจะมาถึง เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันทางการเงินให้กับชุมชนค่ะ ห้า ระบบการสื่อสารสำรอง ในยุคเบียดเบียน คริสเตียนมีรหัสลับ เช่น รูปปลา พี่น้องคงคุ้นเคยรูปปลาที่ติดอยู่หลังรถนะคะ เพื่อสื่อสารกันว่าเราเป็นคริสเตียน แนวทางปัจจุบัน เราอาจจะมีช่องทางสื่อสารที่มากกว่าแค่โซเชียลมีเดีย ในการปฏิบัติ เราต้องนัดแนะจุดนัดพบที่ชัดเจน หากการสื่อสารล่ม หรือมีเบอร์โทรศัพท์สายด่วนภายในชุมชนที่ทุกคนจำได้ขึ้นใจ ขอแนะนำว่านี่เป็นก้าวแรกที่เริ่มทำได้เลย หากเราต้องการเริ่มโปรเจกต์นี้ แนะนำให้เริ่มจาก สาม อย่างนี้ก่อนค่ะกสำรวจ ลองสำรวจความต้องการและทรัพยากรที่มีในกลุ่ม ใครมีอะไรและใครขาดอะไร ขอ อธิษฐาน ขอการทรงนำจากพระเจ้าว่าพื้นที่หรือรูปแบบไหนที่เหมาะกับบริบทของกลุ่มเรามากที่สุด คอ ประชุม นัดรวมตัวกันแบ่งปันวิสัยทัศน์เรื่องการดูแลกันและกัน เพื่อให้ทุกคนเห็นภาพเดียวกัน ดูในปัญญาจารย์บทที่ สี่ ข้อ สิบ ด้วยว่า ถ้าคนหนึ่งล้มลง อีกคนหนึ่งจะได้พยุงเพื่อนของตนให้ลุกขึ้น แต่วิบัติแก่คนนั้นที่อยู่คนเดียวเมื่อเขาล้มลง และไม่มีใครช่วยพยุงเขาให้ลุกขึ้น ขอสรุปข้อพระคัมภีร์ที่แบ่งตามหมวดหมู่ เพื่อใช้เป็นรากฐานฝ่ายวิญญาณในการสร้างชุมชนโกเชน หรือการดูแลกันในยามวิกฤตนะคะ เราสามารถหยิบยกข้อเหล่านี้ไปใช้หนุนใจพี่น้องในกลุ่มได้เลยค่ะ หนึ่ง พระสัญญาเรื่องการปกป้อง เน้นย้ำว่าพระเจ้าทรงแยกประชากรของพระองค์ไว้ และทรงเป็นที่ลี้ภัย พระธรรมอพยพบทที่ แปด ข้อ ยี่สิบสอง แต่ในวันนั้นเราจะแยกดินแดนโกเชนที่ประชากรของเราอาศัยอยู่ออก เพื่อเจ้าจะได้รู้ว่าเราคือยาเวห์ที่อยู่ท่ามกลางแผ่นดินนี้ พระธรรมสดุดีบทที่ เก้าสิบเอ็ด ข้อ หนึ่งถึงสอง ผู้ที่อาศัยอยู่ในที่กำบังขององค์ผู้สูงสุด จะอยู่ในร่มเงาของผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ ข้าพเจ้าจะทูลพระยาเวห์ว่าที่ลี้ภัยของข้าพระองค์ และป้อมปราการของข้าพระองค์ พระเจ้าของข้าพระองค์ ผู้ที่ข้าพระองค์ไว้ใจ พระธรรมสดุดีบทที่ สี่สิบหก ข้อ หนึ่ง พระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัยและเป็นกำลังของข้าพระองค์ทั้งหลาย เป็นความช่วยเหลือที่พร้อมอยู่ในยามยากลำบาก สอง การจัดเตรียมและสติปัญญา บทเรียนเรื่องการเตรียมพร้อมล่วงหน้าตามที่พระเจ้าทรงนำ พระธรรมปฐมกาลบทที่ สี่สิบเอ็ด ข้อ สามสิบห้า ถึง สามสิบหก โยเซฟกล่าวว่าให้เขารวบรวมอาหารทั้งหมด เก็บสะสมข้าวไว้ใช้ อาหารนั้นจะได้เป็นเสบียงสำรองในแผ่นดินสำหรับ เจ็ด ปีที่เกิดการกันดารอาหาร เพื่อแผ่นดินนี้จะไม่พินาศไป เพราะการกันดารอาหารนั้น พระธรรมสุภาษิตบทที่ ยี่สิบสอง ข้อ สาม คนสลาดมองเห็นอันตรายและหนีไปซ่อนตัว แต่คนโง่เดินรุดหน้าไปและรับอันตรายนั้น พระธรรมมัทธิวบทที่ หก ข้อ สามสิบสาม แต่พวกท่านจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อน แล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ให้ สาม การเป็นหนึ่งเดียวและการแบ่งปัน หัวใจของคริสตจักรที่ดูแลกันและกัน พระธรรมกิจการบทที่ สอง ข้อ สี่สิบหก ถึง สี่สิบห้า บรรดาผู้ที่เชื่อถือซื่อสัตย์นั้นก็อยู่พร้อมกัน และนำสิ่งของทุกอย่างมารวมเป็นของกลาง และแบ่งปันให้แก่ทุกคนตามที่แต่ละคนมีความจำเป็น พระธรรมสองโครินธ์บทที่ แปด ข้อ สิบสี่ คือที่พวกท่านมีอยู่อย่างเหลือล้นในเวลานี้ ก็เพื่อช่วยเขาทั้งหลายที่ขัดสน และในยามที่พวกเขามีอย่างเหลือล้น เขาก็จะได้ช่วยพวกท่านเมื่อขัดสน ซึ่งจะทำให้มีความเสมอภาคกัน พระธรรมกาลาเทียบทที่ หก ข้อ สิบ เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีโอกาสให้เราทำดีต่อคนทั้งปวง และเฉพาะอย่างยิ่งต่อครอบครัวที่มีความเชื่อ พระธรรมปัญญาจารย์บทที่ สี่ ข้อ เก้า ถึง สิบ สองคนดีกว่าคนเดียว เพราะว่าถ้าคนหนึ่งล้มลง อีกคนหนึ่งจะได้พยุงเพื่อนของตนให้ลุกขึ้น แต่สำหรับคนเดียวที่ล้มลงก็มีวิบัติ เพราะไม่มีใครช่วยพยุงเขาให้ลุกขึ้น พระธรรมหนึ่งเทสโลนิกาบทที่ ห้า ข้อ สิบเอ็ด เพราะฉะนั้นจงหนุนใจกันและต่างคนต่างเสริมสร้างกันขึ้น ตามอย่างที่พวกท่านกำลังทำอยู่นั้น ให้เรามาอธิษฐานด้วยกันนะคะ ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงเป็นป้อมปราการและที่ลี้ภัยอันมั่นคง พวกข้าพระองค์มารวมตัวกันในวันนี้ด้วยใจที่ถ่อมลงและพึ่งพาพระองค์ ข้าพระองค์ทั้งหลายขอบพระคุณพระเจ้าที่ทรงแยกเราไว้เป็นประชากรของพระองค์ เหมือนที่พระองค์ทรงรักษาดินแดนโกเชนไว้จากการทำลายล้างในอดีต ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงประทานสติอย่างโยเซฟให้แก่ข้าพระองค์ทั้งหลาย ให้มองเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้าแล้วรู้วิธีเตรียมพร้อมอย่างถูกต้อง ขอพระองค์ประทานหัวใจอย่างคริสตจักรยุคแรก ให้เรามีความรักต่อกันอย่างจริงใจ พร้อมจะแบ่งปันและดูแลกันไม่ให้ใครขัดสนพระบิดาเจ้าค่ะ ข้าพระองค์ทั้งหลายจึงอธิษฐานทูลขอต่อพระองค์ ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน หวังใจว่าสิ่งที่นำมาแบ่งปันเกี่ยวกับโคเชนนั้น จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องไม่มากก็น้อยนะคะ พระเจ้าอวยพรและเสริมกำลังทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ